สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกันเย็นๆนะคะ วันนี้นะคะตามคำเรียกร้องนะคะ ลูกค้านะคะอยากให้ทำชุดเซต EP ที่ 19 นะคะ รอบนี้จะเป็น EP ที่ 19 นะคะนุชก็ไปสรรหานะคะบอนสีนะคะ มาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ EP นี้นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 19 นะคะ ท่านผู้ชมจะเป็นบอนด่างบอนป้ายนะคะ ชุดเซตนะคะ วันนี้นะคะวันนี้นุชแบ่งให้อยู่ที่ชุดละ 900 เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมจ๋า900 นะคะ ทั้งโอนและปลายทางนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะวันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ คลิปนี้ลงไว้ช่วงเย็นๆวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ ท่านใดไม่ทันนะคะ ท่านใดไม่ทันนะคะ มาจัดชุดเซต EP ที่ 19 ได้เลยนะคะท่านผู้ชม รอบส่งนะคะ เป็นรอบส่งวันพรุ่งนี้นะคะ ส่งของให้วันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0875279734 นะคะ โทรนะคะ โทรหรือแอดไลน์นะคะ สแกน QR code ทางด้านล่างได้เลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะคะนุชจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับ EP ที่ 19 นี้นะคะท่านผู้ชมไปดูกันเลยจ้า ตะกร้าที่1นะคะท่านผู้ชมตะกร้าที่1นะคะ จะเป็นชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปอสงไขยนะคะ เทพอักษรานะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ ที่ป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดที่1นะคะท่านผู้ชมจ๋าต่อไปนะคะเราไปดูชุดที่2นะคะตะกร้าที่2ก็จะมีอสงไขย1ต้นนะคะ เทพอักษรานะคะนี่นะ เทพอักษราด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม1ต้นนะคะ แล้วก็นพเก้านะคะนพเก้า1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็น นางรากสดเทวี1ต้นนะคะ ชุดนี้อยู่ในตะกร้าที่2นะคะท่านผู้ชม ต่อไปไปดูที่ตะกร้าที่3นะคะ ตะกร้าที่3ก็จะมีพรหมพิมานนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีเทพอักษรานะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็นางรากสดเทวี1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลย1ต้นนะคะ นี่นะคะนี่คือตะกร้าที่3นะคะท่านผู้ชม ต่อมาตะกร้าที่4นะคะ ตะกร้าที่4ก็จะมีเทพอักษรานะคะ1ต้นนะคะธาตุบางแก้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็นางรากสดเทวี1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นชมพูทวีปนะคะ1ต้นนะคะท่านผู้ชม ตะกร้านี้นะคะ คือตะกร้าหมายเลขที่4นะคะ ต่อไปไปดูตะกร้าที่5นะคะตะกร้าที่5ก็จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ1ต้นนะคะเทพอักษราด่าง1ต้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลย1ต้นนะคะแล้วต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ด่างนะหลอดใหม่ออกมาด่างเหลืองแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมสวยมากๆนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่5นะคะท่านผู้ชมตะกร้าที่5นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้นะคะใครยังไม่ทันนะคะเห็นคลิปนี้แล้วรีบโทรมาสั่งจองได้เลยนะคะท่านผู้ชมต่อมานะคะเป็นตะกร้าที่6นะคะตะกร้าที่6ก็จะมีนางรากสดเทวีนะคะป้ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็น ลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ด่างนะคะลูกไม้ด่างแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมใครอยากได้ลูกไม้ด่างนะคะนี่นะสวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นศิลาหุ้มทองด่างนะคะนี่นะอันนี้คือศิลาหุ้มทองด่างแล้วนะคะท่านผู้ชม1ต้นเนาะแล้วก็จะเป็นเพชรเมืองนนท์นะคะเพชรเมืองนนท์ด่างแบบนี้นะคะ1ต้นนะคะท่านผู้ชมจ๋าตะกร้านี้นะคะใครเห็นแล้วต้องรีบจัดเลยนะคะท่านผู้ชมคุ้มค่ามากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะ เป็นเซ็ตสุดคุ้มนะคะนี่นะ ตะกร้าที่6นะคะท่านผู้ชมเป็นตะกร้าที่6นะคะ ต่อไปไปดูที่ตะกร้าที่7นะคะท่านผู้ชมโอ้โหตะกร้านี้ก็คุ้มค่าเช่นกันนะคะตะกร้านี้นะคะจะมีเรนูนคร1ต้นนะคะ สีกาญจนา1ต้นนะคะพรเจ้าสัวนะคะด่างเหลืองๆแบบนี้1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นนางรากสดเทวีป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม1ต้นนะคะตะกร้านี้นะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่7นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตะกร้าต่อไปนะคะ ต่อมาตะกร้านี้คือตะกร้าที่8นะคะท่านผู้ชมตะกร้าที่8ก็จะมีเรนูนครนะคะนี่นะด่างมาแล้วแบบนี้นะคะ1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะหน้าสวยๆหวานๆอย่างนี้1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเพชรเมืองนนท์นะคะเพชรเมืองนนท์ด่างๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม1ต้นนะคะแล้วก็นี่นะคะนางรากสดเทวีนะคะนี่นะ นางรากสด1ต้นนะคะตะกร้านี้นะคะเป็นตะกร้าที่8นะคะท่านผู้ชมชุดเซตนะคะ EP ที่19นะคะนี่คือตะกร้าที่8นะคะเป็นชุดเซตคุ้มค่าเลยนะคะสุดคุ้มนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่9กันนะคะ ตะกร้าที่9ก็จะมีชมพูทวีปนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็เรนูนครนะคะด่างมาแล้วสวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเรนูนครต้นหนึ่งก็หลายร้อยแล้วเนาะนี่นะเรนูนคร1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้อีกแล้วนะคะใครชอบลูกไม้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นลูกไม้ด่างนะคะท่านผู้ชมจ๋าต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างนะสวยมากๆนะคะนี่นะเริ่มกัดลายชมพูมาแล้วนะคะนี่นะเป็นลูกไม้ด่าง1ต้นเนาะ แล้วก็จะเป็นสยามเพิร์ลนะคะ1ต้นนะคะท่านผู้ชมตะกร้านี้นะคะตะกร้านี้อยู่ในตะกร้าที่หมายเลขที่9นะคะเดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่10กันนะคะท่านผู้ชม ตะกร้าที่10นะคะ ก็จะมีอสงไขยนะคะ อสงไขย1ต้นนะคะท่านผู้ชม อสงไขย1ต้นนะคะ แล้วก็เรนูนครนะคะ เรนูนครนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้1ต้นนะคะ แล้วต้นนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีด่างแบบนี้1ต้นนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นบัวกันหานะคะ บัวกันหา1ต้นนะคะท่านผู้ชม ตะกร้านี้นะคะ ตะกร้านี้นะคะ เป็นหมายเลขที่10นะคะ ใครเห็น คลิปนี้นะคะ รีบโทรมาได้เลยนะคะ แค่เรนูนครก็คุ้มค่าแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะเพชรเจ็ดสีก็สวยๆเลย EP ที่ 19 นี้นะคะนุชก็มีมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ อยู่ที่ 10 ชุด 10 ตะกร้านะคะท่านผู้ชมชอบใจตะกร้าไหนนะคะ จดนะคะ จดไว้นะคะว่าชอบใจตะกร้าที่เท่าไหร่นะคะ โทรมาแจ้งนุชด้วยนะคะว่าสนใจนะคะ สนใจ EP ที่ 19 นะคะ สนใจ EP ที่ 19 เนาะตะกร้าที่เท่าไหร่นะคะ ระบุตะกร้าที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็โทรมาหานุชได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าเก่านะคะ ที่มีไลน์ก็แคปรูปนะคะ ส่งไลน์มาได้เลยนะคะ ว่าชอบใจต้นไหน ชอบใจตะกร้าไหนนะคะ ส่งมาได้เลยนะคะท่านผู้ชม รอบส่งนะคะ รอบส่งนุชจัดส่งของให้วันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าค่าส่งเนาะค่าส่ง มันจะเป็นชุดเซ็ตที่ไม่มีค่าส่งเนาะเป็นราคารวมส่งนะคะ ทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ วันนี้เป็นแบบ 900 นะคะ แบบโอนนะคะ แล้วก็ 900 แบบปลายทางนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าสะดวกแบบไหนนะคะ เป็นราคารวมส่งให้แล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนุชฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะนุชจะได้ไปหาบอนสีนะคะ สวยๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไปกับบอนสีธาตุบางแก้วสวยๆนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ